ฝายหมู่1บ้านไร่ม่วงนะคะ600,000นี่อู้ถ้ามีน้ำน่ะเนาะ ถ้ามีน้ำนี่สไลเดอร์ใช่ไหม นี่เหรอ
แล้วตรงนั้นล่ะ
ฝายแค่นี้เหรอ600,000
ถน
อ๋อ
นมาฝาย
ถนนมาฝาย600,000ค่ะ
ไม่ได้มีอีกป้ายหนึ่ง
อ๋อยินดีต้อนรับ
อันนี้ทำฝายเลยฝน
ก่อสร้างถนนคอนกรีต
เอาก่อสร้างซอย2
ก่อสร้างเพิ่ม
อันนี้อีก 114,000
อันนี้โบราณ อันนี้100,000นะคะอัน600,000 นี้
เนี่ยมาถึงเนี่ยค่ะจากตรงนี้ไปถึงตรงป้าย
ถึงตรงป้ายอีก100,000เหรอคะ โอเค
ที่ผมมานั่งตึกเบ็ดอยู่ที่นี่ น้ำเยอะอยู่
โอ้มีน้ำเหมือน น้ำมันเลย
ปล่อยน้ำของนี่มันล้นก็ปล่อยคลองลงไป
ยินดีต้อนรับ โอ้นุ่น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 
ใครมาทำสลิงเล่น
ยิน ยินเอ็นเออ ป้ายินดีเอ็นเออเออ
ยิน อน อัพ
น้องน้อยอยู่ตรงนี้นี่ทราบหมดนี่แกมา
ยูหรอ
ตาย
เงียบดีเลยนะมาเลยซอยนี้
ฝาย
มาซอยนี้เงียบไม่มีใครมา ได้ยินเสียงน้ำตกไหม
ตรงสะพานนั้นแน่ๆ
ไม่ ไม่
แสดงว่ารถเขาก็มาจากทางนี้ดิ
ครับ
ผ่าน
กลิ่นน้ำมัน
เน่า ถ้ามันเรียบนี่เป็นแต่เป็นสไลเดอร์ฮะ
เหม็นเน้นพวก น้ำไอ้ต้นไม้
ใช่
เหม็นขี้ตะไคร่
คือปะอันนั้นแหละ
มันดำๆนี่นะหันถ้า
แม่เดี๋ยวแม่มานี่ก่อน
น้ำมาพัดออกไปก็ไป
มืนตะลืดติฮะเนี่ย
แล้วมันจะไปตรงไหนนะน้ำตรงนี้นะ
มันไหลไปที่ไหน
ไปตรงป่านี่ค่ะ
มันไหลไปที่ไหน
ตรงนี้ไปห้วยไหนลงนั่นเหรอ น้ำหมานเหรอ
อันนี้ข้าวโพดกิน
ฮะ
ข้าวโพดกินบ่แม่นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
ข้าวโพดหวานอะไรเงี้ยเหรอข้าวโพดเหลืองข้าวโพดหวานไปเงี้ยเหรอ
ข้าวโพดต่างนานะ
เอาไปต้ม ไม่ใส่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
ถ้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เขาสิปลูกไว้อยู่เชิงภู
นี่
ข้างบนน่ะเนาะ
เออ